สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้มาเจอกับน้องโป๊ยเซียนอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนค่ะรอบนี้พามาอยู่ที่ค่าย Hot Road อีกหนึ่งครั้งนะคะพี่ๆรอบนี้พกทุนมาอยู่ที่ 305 บาททุกคนอ่ะเลือกเล่นห้อง
ยินดีต้อนรับสู่ภาครูเล็ตตำบล
400 เอ้ยไม่ใช่เลือกเล่นห้อง 5004 นะคะพี่ๆค่ะรอบนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุนอันน้อยนิดของเราทุกคนรูเล็ตรู้ใจรูเล็ตออนไลน์นะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากไปนั่งเล่นที่โต๊ะก็สามารถเล่นในมือถือได้แล้วนะคะ
เดิมพันสำเร็จจังหวัด เดิมพันสำเร็จจังหวัดเดิมพันสำเร็จจังหวัด
ทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีคือไปไกลกว่าที่เราคิดนะจ๊ะไม้นี้ขออนุญาตติดยกโหล2ไปทุกคนแล้วก็ลงตัวคุมนิดๆหน่อยๆไปนะคะพี่ๆค่ะยังอยู่ในแวดวงของโหล2 โบนัสโอ้โห
สิ้นสุดการเดิมพนันโชคดีนะ แต่ X การจ่ายเงินแบบสุ่มตัวเลข
สะออนเด้ใครที่เป็นสายเต็งนะคะ ทุกคนค่ะอยากให้มาเล่นค่ายนี้มากๆทุกคนโบนัสติดฉ่ำเกินแก เอาปิงปองลง 21 ค่ะทุกคนรอบนี้ตัวคุมติดไป 2 ตัวแถมยกโหลไปอีก 200 ไม้แรกก็จึงก็ปึ้งก็ปังเลยนะคะ ทุกคนค่ะเอาสิไม้นี้เน้นๆปังๆเลยค่ะ
21 แดง
ทุกคนสวยๆงามๆเรียบร้อยค่ะ
ใหญ่
ทุกคนค่ะเก็บมา 960 บาทไม้แรก
เริ่มเดิมพนัน
สวยๆเลยค่ะที่รัก สวยๆเลยจ้ะที่รักไปกันต่อเน้นๆยาวๆทุกคนไม้นี้ใส่ไปที่โหล
เดิมพันสำเร็จจังหวัด เดิมพันสำเร็จจังหวัดเดิมพันสำเร็จจังหวัดเดิมพันสำเร็จจังหวัด
3ไม้นี้น้องขออนุญาตใส่ไปที่โหล 3 ทุกคนโบนัสจะเป็นยังไง
เดิมพันสำเร็จจังหวัด
bet ยี่ยืนตัวคุมไว้นะคะพี่ๆค่ะ bet ยี่ยืนตัวคุมไว้ สวยๆเลย ขอเน้นๆขอปังๆ เจอเลยเจอเลยทุกคนเดี๋ยวเจอเลย
สิ้นสุดการเดิมพนันโชคดีนะ
มาปิงปองปล่อยออกมารอบนี้พี่ขอโล3นะจ๊ะหนูๆโบนัสติดมา
5X การจ่ายเงินแบบสุ่ม
5 ตัวทุกคนเริ่มต้นอยู่ที่คูณ50นะคะ
ตัวเลข
ทุกคนค่ะใครที่เป็นสายเต็งก็แค่ได้เจอโบนัสตัวคูณก็แบบตาระยิบระยับแล้ว29หวานเจี๊ยบตัวคุมติดไป4มุมอ่ะทุกคน รอบนี้คือไม่ได้ลงติดสีเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูจากตารางกราฟด้านล่างแล้วคือแดงมาฉ่ำมากเพิ่งจะมาตัดดำนะคะพี่ๆไม้นี้ก็ so cute so จึ้งอยู่
29แดง
ไม้ที่2เก็บไปฉ่ำๆอีกหนึ่งรอบนะคะ
ใหญ่
ทุกคนค่ะ 1,040
เริ่มเดิมพนัน
1,440 ทุกคนเอาดิ สวยมาก
เดิมพันสำเร็จจังหวัด
ไหลขึ้นโหล2อีกหนึ่งครั้งดีกว่าทุกคน
เดิมพันสำเร็จจังหวัดเดิมพันสำเร็จจังหวัด
ไหลขึ้นโหล2อีกหนึ่งครั้งดีกว่า
เดิมพันสำเร็จจังหวัดเดิมพันสำเร็จจังหวัด
มา
เดิมพันสำเร็จจังหวัด
งามๆเลยไม้นี้
เดิมพันสำเร็จจังหวัด
ไม้นี้ของงามๆเลย สวยๆเน้นๆดีกว่าทุกคนจังหวะนี้ลองไปเล่นลองไปตามกันได้ ลองไปเล่นลองไปตามกันได้ทุกคน
สิ้นสุดการเดิมพนันโชคดีนะ
โอ้โหโบนัสติดมา 5ตัวจึกจึก
5x การจ่ายเงินแบบสุ่ม ตัวเลข
จึกจึกจึงจึงพูดผิดทุกคนใครอยากเล่นอยากตามรีบคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะพี่ๆค่ะช่องทางเข้าเกมอยู่ที่ใต้คอมเมนต์โอ้โห30โผล่มาได้ไงวะเนี่ยไม้ที่3หลุดสูตรไปได้ยังไง หลุดสูตรไปได้ยังไงไม้ที่3โอ้โหแกก็แหวกเกิน แกก็แหวกเกิน
30 บาทแดงใหญ่
โอ้โห แอบแรงอยู่ไม้นี้ขออนุญาตใส่ซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ๆค่ะ
เริ่มเดิมพนัน เดิมพันสำเร็จจังหวัด เดิมพันสำเร็จจังหวัด
รอบนี้ติดทบไปทุกคนติดทบยกโหลไปตัวคุมยังยืนอยู่เท่าเดิมนะคะพี่ๆค่ะใครที่อยากได้สูตร รูเล็ตนะคะทุกคนค่ะเรามีแจกให้ฟรีแคปหน้าจอนี้เราคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ไปขอรับสูตรกับพี่แอดมินได้เลยทุกคนไม้นี้ขอคิ้วๆสวยๆว่ายังไงจ้าปิงปองของเรา โบนัสติดมากี่ตัวเนาะรอบนี้โอ้โห
สิ้นสุดการเดิมพนันโชคดีนะ แต่ X การจ่ายเงินแบบสุ่ม
คูณ 150 ก็มีทุกคนเอ้ยโบนัสคือมาดีเกินแก
ตัวเลข
ปิงปองถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกคนค่ะยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ19ค่ะทุกคนโอ้โหได้ตัวคุมไป3ตัวไอตัวที่เราลงผิดนั้นก็ติด19เหมือนกันทุกคนทุกครั้งที่มีการลงผิดก็คือแบบมาดีแบบนี้ตลอดนะคะพี่ๆค่ะ19ว่ะรอบนี้สวยมากทุกคนออกโหล 2แดงโหล2นะคะทุกคนค่ะ1,440
19แดง ใหญ่ เริ่มเดิมพนัน
หาเรื่องได้เรื่องของจริงทุกคนหาเรื่องได้เรื่องของแท้ใครอยากเล่นอยากตามนะคะพี่ๆค่ะรีบไปเล่นรีบไปตามกันได้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ให้น้องด้วยละกันทุกคนอย่าลืมนะคะใครอยากได้สูตรรูเล็ตรีบคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ไปได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
สิ้นสุดการเดิมพนันโชคดีนะ